งานบัวปูนปั้นช่างคิดเท่าไหร่ยังไง The Preimhouse รับสร้างบ้านโคราชสวัสดีครับก่อนอื่นนะครับผมต้องบอกก่อนว่าราคานี้นะครับเป็นเฉพาะอำเภอเมืองโคราชเท่านั้นนะครับแล้วก็ราคาแต่ละเจ้าไม่เท่ากันนะครับดังนั้นเนี่ยเจ้าอื่นเท่าไหร่ไม่รู้นะครับไม่ใช่สาระสำคัญนะครับก็อันนี้เป็นประสบการณ์ของผมเนาะเอาเนี่ยผมจะให้ดูนะครับว่าเขามีการคิดงานคิดเงินยังไงนะครับของทีมนี้นะครับก่อนอื่นเลยนะครับที่ช่างมาทำงานให้เรานะครับก็คือมาแค่บัวตัวอย่างนี้เลยแล้วก็มีน็อตนี่ น็อตอย่างนี้เลยติดตั้งให้เรานะครับพร้อมติดตั้งนะครับ มีแค่นี้เลยนะครับแล้วก็เขาคิดราคาเป็นเมตรเป็นจุดก็ว่ากันไปนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูทีละส่วนแล้วกันนะครับแล้วก็ในส่วนของที่เราต้องเตรียมไว้ให้เขานะครับก็จะมีพวก skim coat นะครับแล้วก็พวกปูนกาวนะครับปูนเขียวปูนอเนกประสงค์เนี่ยที่ต้องใช้ในการติดตั้งหรือว่าการกรอกน้ำปูนต่างๆอันนี้เป็นของผู้ว่าจ้างก็คือของผมทั้งหมดนะครับแล้วบ้านหลังนี้นะครับก็มีบัวทั้งหมดเนี่ย3ลาย นะครับมีบัวทั้งหมด3ลายนะ รูปแบบดั้งเดิมเลยที่ผมใช้ประจำนะครับจะเป็นตัวนี้ ครับเมตรละ120 บาทนะครับก็คือคุณวัดไปเลยมันจะถึงแค่ตรงนี้นะ120ส่วนโค้งนะครับเขาจะคิดแยกเดี๋ยวผมให้ดูบิลเลยครับผม ส่วนตรงโค้งเนี่ยครับเห็นไหมเนี่ยตรงโค้ง15 เมตรนะครับก็คือโค้งทั้งหมดเมตรละ350 บาทเนี่ยครับช่างเขาก็วัดไป นะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับต่อมาเอาลายอื่นบ้างนะครับแล้วก็ในส่วนของบัวตรงนี้นะครับราคาจะเท่ากัน มันจะเป็นเหลี่ยมนี่แหละครับแต่ว่าเป็นชั้นนะครับอันนี้คือเจ้าของบ้านเขาต้องการก็หารูปแบบมานะครับ เป็นแบบนี้นะแล้วก็ที่ฝ้าเพดานแล้วก็คานนะครับจะเป็นลายประมาณนี้นะครับก็10 เซนเท่ากันเลยนะครับแต่ราคาจะสูงกว่าครับก็เมตรละ150 บาทตรงนี้งานจบจริงคือ146 เมตรนะครับก็คือส่วนคานตรงนี้แต่ว่ามาที่หลัง นะครับต่อมาครับผมจะมีอีกงานหนึ่งคือบัวโค้งหน้าต่างนะครับบัวโค้งต้นหน้าต่างตรงนี้นะครับ380 บาทนะครับเนี่ยเมตรละ380นะครับ นี่โค้งตรงนี้นะครับรูปแบบงานนะครับที่เราเจอนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับงานบัวปูนนะครับแล้วก็สิ่งของที่เราต้องเตรียมนะครับก็ชัดเจนตามนี้นะครับงานบ้านหลังนี้เนี่ยงานเฉพาะบัวปูนเนี่ยจบไปนะครับเกือบ 40,000 บาทไม่รวมในส่วนของวัสดุอุปกรณ์ที่ผมต้องเตรียมให้เขานั่นก็คือในส่วนของพวกงานปูน skim coat นะครับปูนกาวนะครับหรือ ปูนที่ต้องใช้ในการติดตั้งนะครับคือด้านในตรงเนี้ยช่างเขาจะ ใช้ปูนอเนกประสงค์นะครับหรือว่าเจ้าปูนเขียวเนี่ยผสมปูนกาวแล้วโบกเข้าไปแล้วก็ยึดน็อตก็คือน็อตตัวเนี้ย เขาเตรียมมานะครับประมาณนี้นะครับก็ประมาณนี้ครับผมสวัสดีครับ